สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสักหนึ่งคันนะครับที่ต้องการเติมเต็มทุกการเดินทางนะครับคันนี้นะครับสันต้องแนะนำเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเดือนหน้าก็เป็นเดือนเมษาด้วยนะครับเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz GLC 250 AMG Dynamic คันนี้นะครับสำหรับตัวรถคันนี้ปีใหม่มากนะครับปี 2018 ด้วยเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 56,000 กิโลเท่านั้นเองแล้วที่สำคัญมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2002 เทอร์โบดีเซลนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้านะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับที่สำคัญนะครับในรุ่นนี้ปี 2018 ยังได้เครื่องยนต์ดีเซลอยู่โดยปกติแล้วพอเป็นปี 18 เนี่ยสำหรับรุ่น GLC 250 ตัวเนี้ยส่วนใหญ่ที่เจอกันเป็นเครื่องเบนซินไปแล้วนะครับแต่ว่าในคันนี้ยังได้เครื่องยนต์ดีเซลอยู่นะครับก็เลขไมล์ด้วยที่วิ่งแค่ 56,000 กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เป็นเขตตั้งเพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับมาดูภายนอกกันมาแน่นอนครับตัวท็อป AMG ก็มาด้วย part ชุดแต่ง AMG นะครับฟังก์ชันเพิ่มมาคือระบบ Distronic Plus นะครับหรือระบบเบรกอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วที่สำคัญตัวระบบเบรกตัวเนี้ยก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาอีกคือระบบ Adaptive Cruise Control คือสามารถขับตามรถคันหน้าได้เลยนะครับที่ใส่เข้ามาในเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะครับฟังก์ชันตัวนี้หายากมากนะครับผมแล้วก็มีกล้องนะตัวนี้เป็นกล้องแบบ 360 องศาเลยแล้วสำหรับตัวล้อรถนะครับก็มีความแตกต่างจากปี 2017 อีกตัวนี้เป็นล้อของปี 2018 นะครับจะเป็นลาย 5 ก้านคู่นะครับและส่วนของฝาท้ายตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวพอเปิดเข้ามานะจุดเด่นของรุ่นนี้คือห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเห็นไหมครับกว้างขวางเลยนะครับไปแบบเป็นครอบครัวเป็น Family ได้แบบสบายๆเลยกระเป๋าเดินทาง 3 4 5 ใบในกรณีที่ว่าด้านหลังไม่มีคนนั่งนะครับเราก็สามารถปรับพับเบาะ ได้ด้วยนะครับพับแบบ 60-40% นะครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนี่ยสามารถปรับแยกอิสระได้เลยนะครับในรถรุ่นนี้นะครับไม่ได้หากันง่ายๆนะคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับ Mercedes-Benz GLC 250d AMG นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ K ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่ Catalog Online ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า 200 คันนะครับรถสวยๆมีเยอะนะครับรีบๆเข้ามาดูกันนะครับเข้ามาภายในห้องโดยสารของ GLC นะครับก็ต้องบอกว่า เป็นห้องโดยสารที่แบบกระทัดรัดมากนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับขับขี่ง่าย feeling ต่างๆของตัวรถเนี่ยนะครับเอาสำหรับผมเนี่ยผมนั่งอยู่ในตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยรถไม่สูงมากจนเกินไปนะครับขับขี่ผมว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะครับได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วข้อดีของ GLC นะครับถ้าเอาตามรู้สึกผมเนี่ยผมมองว่ารถไซส์ประมาณนี้ผมว่าเป็นรถที่ออกแนวแบบคล่องตัวด้วยนะครับสำหรับฟังก์ชันทั่วไปนะครับก็เบาะคู่หน้าแน่นอนครับก็คือเป็นเบาะ
Yes.
Memory Package อยู่แล้วและสำหรับหลังคาเนี่ยก็เป็น Panoramic Glass Roof ก็เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้ก็เป็นแบบ MB แบบ 20 ก็ยังรองรับ USB ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญตัวรถรุ่นนี้อย่างที่ฉันบอกอยู่แล้วว่าคันนี้ เพิ่มว่าเป็นปี 2018 ที่เป็นดีเซลนะครับ เพราะโดยปกติแล้วจะเป็นเครื่องเบนซินไปแล้ว ฟังก์ชันที่เพิ่มมาผมบอกมาตั้งแต่ต้นคลิปอยู่แล้ว คือมีระบบเบรกอัตโนมัติเข้ามาให้ด้วย พร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control นี่ครับ ลองมาดูอยู่ตรงนี้ ตัวรถตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ on ไฟให้ดู จะมีก้านบิดตัวเนี้ยมันเป็นทั้ง Cruise Control เป็นทั้ง Speed Limit แต่ตัวนี้จะเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาคือเรื่องของ Adaptive Cruise Control นี่ครับจะมีรูปรถอย่างเงี้ยเราบิด หมุนนี่ครับเราหมุนเราสามารถตั้งระยะของตัวรถได้ด้วยนะครับ ว่าสมมติรถคันหน้าอยู่ในระยะนี้เราอยากจะอยู่ใกล้เขาขนาดไหนนะครับพร้อมกับตัวล็อกความเร็วด้วย สมมุติว่ารถคันหน้าวิ่งอยู่ความเร็วระดับนี้ เราอยู่ระดับนี้ความเร็วของรถเราเนี่ยกับรถคันหน้าจะเท่ากัน เมื่อไหร่ที่รถคันหน้าเนี่ย speed ออกไปเพิ่ม ตัวรถเราก็จะขับตามให้ด้วยนะครับ หรือคันหน้าเบรกเนี่ยตัวรถเราก็จะเบรกให้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นระบบฟังก์ชันนะครับของ GLC 250D นะครับปี 18 ที่ใส่เข้ามานะครับ ถ้าเป็นรถปี 17 เนี่ยตัวนี้จะไม่มีฟังก์ชันตัวนี้เข้ามานะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับความพิเศษคือด้านหลังตัวนี้นะครับได้มีการตกแต่งนะครับตัวหน้าจอเนี่ยที่เป็น Rear Seat Entertainment นะครับ2จอเลยนะครับสำหรับเบาะด้านหลังเลยนะครับทั้ง 2ตำแหน่ง ในส่วนของหน้าจอทั้ง 2 หน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นการแยกกันซ้ายขวาเลยสำหรับคุณลูกค้านะครับที่มีคุณลูกนะครับ2คนเนี่ยทั้ง 2 จอตัวนี้นะครับดูแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับไม่ต้องทะเลาะกันแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของพนักเท้าแขนก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำเนี่ยให้ 2ตำแหน่งด้วยนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ นั่งรถเดินทางดูหนังฟังเพลง ด้านหลังก็สบายไม่แพ้ข้างหน้านะครับคันนี้อย่างที่สันบอกแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยคันนี้เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางอย่างแท้จริงเลยนะครับสำหรับเดือนหน้าก็แน่นอนครับเป็นเดือนแห่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับ Mercedes-Benz GLC 250 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับปี 18 คันนี้อยู่นะครับสีดำเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 56,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งเพียง 2,290,000 บาทคันนี้นะครับสวยงามไม่อยากให้คุณลูกค้าพลาดคันนี้กันเลยนะครับรีบๆเข้ามาดูกันนะครับเติมเต็มความสุขทุกการเดินทางนะครับกับ Mercedes-Benz GLC 250D AMG คันนี้นะครับมาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ